ตายดิ โอ้ยไปกันอย่าพึ่ง
อยู่ไหนอะ
โอ้ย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 
ถ้า part ทีละ part เนอะ
ใช่ นี่เจอละ
เจอแล้วเจอแล้วเจอเป็นโน <laughs> เป็นโน
นี่แหละคนฉลาด
ถอดหัวดีกว่า จะเขาถอดหัวดีกว่าเขาไม่อยากเป็นผีหัวขาด ผีหัวขาดเขาเห็นมันบอกว่าผีหัวขาดก็คือต้องใส่ขวดฟักทอง
ถ้าเป็นตัวใส่หัวฟักทองแล้วก็วิ่งไล่กัดหัวคน เออรู้จำนานไหม
เอาฟักทองมาไอ้นาหรือเอาเป็นฟาร์มฟักทองดี
เอาฟาร์มฟักทองกันใส่ฟักทองเอ้ยเดี๋ยวฟักทองก็ดีนะมันทำให้พวกปีศาจอะเห็นว่าเราเป็นพวกเดียวกันแต่ถ้า Enderman อะมันจะกลัวเรา โอ้แค่นี้ก็กลัวละ ฟาน
ตรงนี้ไม้ขาวเยอะเลยน่าจะเหมาะสำหรับที่เกิดของเราเนอะ
ใช่
แต่ว่าเรายังไม่ทำบ้านเลย
ถ้าตายขึ้นมาทำไงวะ
คือไอ้นาเอางี้ไหมล่ะเขารู้วิธีการทำให้แกะมา คือเราอะต้องเอาท็อตมาปักไว้รอบๆแล้วสัตว์มันก็จะเกิด
นี่เรียกฉันดีๆได้ไหมฉันชื่อแอน
ก็ไอ้นาไง
ไม่เอา
เขาชอบเรียกอะชื่อแอน
เอามาจากแอนอีกละ
เจ้าแอนไอ้ไก่
ฮัลโหลฮัลโหล
อาหารแมวตรามิโอ
มีโอ แต่ว่ามีโออยู่นะ
มีโอ
ในปลาไปตกปลาไปตกปลา
มีโอมีโอก็เหมียวไงมีโอเหมียว
บ้า บ้าบ้า
แกทำอะไรแกชัดแกทำอะไรแกชัดแกทำอะไร
เย้ เฮ้ยแกะ
เดี๋
เจอแกะ
ยวแป๊บนึงนะ
เมื่อกี้สุเห็นแกะเห็นแกะอยู่ข้างหลัง
ก็ไม้ให้ เยอะแยะ เราจะเยอะก่อน
โอ้ย อยากให้พี่ยุนอยากให้ทั้งกลุ่มมาเล่นด้วยจัง
เออเนาะ
ใช่เหงาอ่ะ
น่าเสียดายอ่ะ
เหงา
ทำไมไม่เอาโปรแกรมนี้เลย
โปรแกรมอะไร
โปรแกรมที่มันสามารถเล่นเป็น multiplayer ได้ทั้งหมดเลย
นั่นแหละ ก็คือ
คือแบบเรา เราสามารถเล่นได้เลยแต่ว่าเราต้อง ระบุคนเต็มถ้าเกิดว่า ใคร ที่เราไม่รู้จักห้ามเข้ามาเลย
เขาไม่
ห้ามเข้ามาเลยคือเราจะต้องอัดวิดีโอ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเขาจะเขียนว่าเป็นคนไทย คนไทยคืออัดวิดีโออยู่
แต่เขาเห็นนะว่าพี่ยุนน่ะเป็นเวอร์ชั่นแบบนี้เนี่ย
ใช่
เวอร์ชัน 1.42 ก็คือเขารู้
โอ้ my god
ว่าต้องทำยังไงที่จะโหลดได้ค้นหาจะลิงก์โหลดไงเดี๋ยวสอนแล้วกันสอนอ่ะ
นี่ไง โอ้ยโอ้ยมาตีฉันทำไม
ขอรับไปอารมณ์แป๊บ
ไปกินเนี่ยกินเนี่ยกินเนี่ย ถ้าเกิดแกยังไม่ตายเขาจะกินแมวให้หมดเลย
เฮ้ย
ได้โคแล้ว
นี่โคเห็นโคปะเอาโคไหมเอาโคไหมเอาโคไหมเนี่ยได้โคมาเนี่ย
ได้เจ้าโคแล้ว เขาได้โค5 อัน
ได้โค8 อันอะ เนี่ยเขาได้โค8 อันอะ ได้โค8 อันอะ
โอ้ยเขา
ฉันได้โค8 อันเอาไหม
ฮะ
ฉันได้โค8 อันจะเอาไหม หรือฉันเอาเองแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงดิ
โอ้ย ต่อ ตรงนี้ตรงนี้
ได้ท็อต20 อันน่ะ
อือฮึ แล้วไงเหรอ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้
เราก็ต้องเอาท็อตเนี่ยมาปักไว้ รอบๆบ้านเลย
รีบสร้างกันเถอะ เอาบ้านให้รอดก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่น
ก็นี่เขาจะปักไฟรอบๆบ้าน ปักไฟรอบๆให้ดูสว่าง
เอาโคไป
ขอโคหน่อยโคหน่อย วี โคได้กี่อัน
เย้
8 อันเลยเหรอ
ใช่ เดี๋ยว สร้างบ้านเสร็จแล้วค่อยไปหาโคหาเหล็กหาให้เหล็กเจอเหล็ก ลืม
หมู กินหมูกินหมูกินหมู เลือดสาด
เลือดสาดก็ไป ดูมันกรีด ท่านผู้ชมดูมันกรีด
เขา
ดูมันทำ ดูสิ่งที่คุณทำไว้
เหว ตกเหวแต่ไม่ตายอ่ะ
ใครด่าคอมเมนต์ก็ช่างมันไม่เกี่ยว
ฉันไม่อยากให้มีใครมาด่าฉันเลย
ก็พูดมากอะดิ
ถ้าเกิด ก็ฉันพูดมากอะ ปัก
คนพูดมาก โหอะไรลักหนาวะพวกนี้
หนึ่งขุดดินก่อนขุดดิน
โอ้เกือบไปกด
ขุดดินดีกว่าไหมอะจะคืนช่วยฉันหน่อยดิ
แต่วะ
ไอตัวข้างบนนี่ก็ช่วยด้วย
แน่
ฉันกลัวข้างล่าง
กำลังไปหา ทำอะไรข้างล่างวะเนี่ย
อ๋อฉันเป็นฟริกอะอยู่ดีๆฉันอยู่บนภูเขาแล้วจากนั้นก็ตุบ ตกลงมา
มีเขาลงมาเนี่ย เดี๋ยวฉันเป็นฟิกนะ
แล้วทำไมฉันตกลงมาฉันตกลงเอ้ยเดี๋ยวฉันตกลงมาเป็นคนแรก
แล้วมันคาร่าไงตกลงมาก่อนฟิกอะ
ตกลงมาเป็นคนแรกเนาะ จะขึ้นถึงแล้วอ่ะ
นี่ถึงแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ถึงแล้วจะถึง
ถึงแล้วเราถึงแล้วเขาถึงแล้ว
ไอ้นายเนี่ยเขาตกหลุมไปลึกนู่นเลยอะ
ฮะ
ลึกนู่นเลยอะแต่เขาไม่ตาย ไอ้นะเขาอุดเหวดีป่ะ
เอออุดดีกว่า
อุดเหวไม่ให้ตก
อุดไปอุดมาเลยเถอะ
ถึงแล้ว
เออมีฟาวี่ด้วยอะ อะไรเยอะ
เกือบตกอะดิ EXE
อี
A A X P E อะไร A X E
อะไรพูดอะไรวะ
E X E คืออะไร
ไม่แต่ตรง นี้
E X P หรือ E X P
ข้างล่างมีเหล็กด้วยอ่ะดีอ่ะแต่แล้วก็เดี๋ยวเราสร้างบันไดไปปะเออมีเหล็กด้วยอ่ะ
No อุดก่อนอุดเถอะไม่ต้อง
เออตรงนั้นเราก็เห็นมีเหล็กนะ เดี๋ยวขอไปขุดเหล็กก่อนนะ
อันนี้เขาสร้างเป็นบันไดขึ้นมาเลย
ถ้าพี่ธาราสร้างบ้านนะ อย่าไปตรงนี้เด็ดขาด เสียงเลยวะ อย่าตีนะ
ไม่ได้ตีนี่ อยู่ตรงนี้
ไปนี่ถึงกับตายเลย
แกะจางอยู่ไหนว้ายตกอีกแล้ว แต่ว่ามันไม่ลึก
โอ๊ยที่หลังอย่ามาตรงนี้เลยนะ
เฮ้ยเขารู้สึกเจอแกะ
เป็นห่วง
ใช่แกะปะเอาไม่ใช่เนี่ยมันไม้ขาว
<laughs> ตาลายตาลาย
แกะ
โอ๊ยแหลก
แกะเอออยู่ไหน เฮ้ย ไม่เห็นขาวๆเลย ใช่เปล่า
โอ้ย หมอเดี๋ยวพึ่งส่งดีวะ
ไม่ใช่ด้วย อ้าวนี่มันวัวไม่ใช่แกะ เอ้ยเดี๋ยวที่ฉันเห็นคือไก่แล้วเนี่ย
<laughs> ก็งงอยู่ แกะก็งงอยู่ งัว
ที่ฉันเห็นคือแกะเหรอ
งัว งัวอะไรสีขาววะ
วัว ที่ฉันเห็นคือไก่
โอ้
ไก่สตาร์ก
ย
แกะอยู่ไหน
ท่านผู้ชมดูมันร้อง
มีแกะเออ <laughs> ฆ่าวัวตาย
เอาให้รอดให้รอด
ต้องทำตัวรอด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 
มันทำ
เร็วเร็วดิ เร็ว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
ช่วยกันหน่อยดิ
ขอแป๊บนึงไง
เอานี้ไป
แป๊บนึง
เอานี้ไปเพิ่ม
หัวฟักทองไฟ ไอ้นั่นนี่หัวฟักทองไฟแจ็คโอเลนเทล เขาได้หัวฟักทองไฟมา
อย่าเหอะมันน่าร้อนดิ มันร้อน มันหลอนแล้วไม่เอา นิ้ว
หันมานะหันหน้ามาหันหน้ามา หันหน้ามา
หืมแล้วไงเหรอ หืม หืม คิดว่ามีแสงเหรอไม่มีอ่ะ เชื่อกันหน่อยดิอย่าเพิ่งเล่นดิ
นึงดิ ไม้เจอกัน
ฉันจะไม่มีวันทำคลิปเด็ดขาด
เลย อันนี้เหรอ
โอ้ยเซ็นเลย15 นาที
แบบนึงดิ เขาหาไม้อยู่ไม้62แล้วอะ
แล้วแหละก็ให้ไปไง ช่วยกันหน่อยเดี๋ยวเขา ขุดดินเอาออกคนเกะกะ โอ้ยร้อนชิบ เป่ง
แคท
ชิบเป่ง
ที่โรงเรียนสวภาได้ข่าวมาว่า มันเรียนเขามีอะไรจะบอกที่โรงเรียนใครอยู่โรงเรียนสวภา อยากเจอผมจะอยู่ที่ลานเทศนะแต่ว่า ผมจะมีอะไรจะบอก
อย่าบอกเลยนะอย่าบอก
จะบอกว่า
อย่าบอก อย่าบอก
ที่เรียนของสวภามันเป็นชิปใช่ป่ะแต่ว่ามัน
อย่าพูด
ชื่อว่าชิปแต่ว่ามันมีเด็กคนหนึ่งมาหาคุณครูพูดว่าครูครับชิปหายครับแล้วครูก็ต้อง
อย่าพูดนะเว้ย โอ๊ <laughs> ยอย่าพูดดิวะ
แล้วครูก็บอกว่าอ้าวพูดชิปหายทำไมหลุมไม่ดีนะครับเด็กคนนั้นบอกว่า เปล่าครับเนี่ยชิปหลุมหายครับ
นั่นไง อย่าพูดดิ กว้างแค่นี้ก็พอมั้งก็พอได้อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปจะทำแบบสร้างบ้านไม่สร้างบ้านแบบไม่อัดคลิปแล้วก็ถ้าสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยว
ไอ้นะเอางี้ถ้าเกิดว่า เราทำ part นี้เสร็จ ไม่ใช่ถ้าเกิดว่าเราทำ part นี้ part survival นี้จบแล้วเดี๋ยวเราไป
มินิเกม
สร้างสรรค์บ้างดีกว่าไหม
มินิเกมเอามินิเกมดิมินิเกมก็ได้นะมินิเกมจะสนุกดีอ่ะ
ไปเล่นสร้างสรรค์ ทำไมไม่เล่นแบบสร้างสรรค์น่ะจะได้แบบสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นน่ะมันจะ
เดี๋ยวเนี่ยเก็บของไว้ก่อนเก็บของที่จำเป็นอ่ะ
เอาประตู
เอาไปสร้างดิสร้างดิ
ประตูนี่ประตู น้องไก่ หัวฟักทองฟักทองไฟ
อย่าขโมยเอาจะเอาไม้ก็ขออนุญาตก่อนนะ
ชูการ์เคน ดอกกุหลาบ ขนแกะ